กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนมื้อนี้แอปเปิลชาแนลสิพาพี่พาน้องมากิน กุ้งสดสดตัวใหญ่ๆเด้อจ้า กับน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ะพี่น้องเผ็ดๆมากินกับนายเตยคือเก่าจ้ะพี่น้อง
ครับผม ครับผมสวัสดีครับผมมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินแซ่บๆนัวๆนำกันนะครับนอกกุ้งสดครับพี่น้องกินน้ำจิ้มซีฟู้ดครับผมผักข้าวก็สิมีบักแตงแล้วก็
สะระแหน่
สะระแหน่นะครับ
ผักสลัดจ้า
ครับผม
ก่อนสิไปกินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอปเปิลชาแนลกับนายเตยในเด้อจ้า มาแซ่บๆนัวๆคำใหญ่ๆไปนำกันเลยจ้าไปซื้ออยู่อันนี่ยังก็เธอ
โคกม่วง
ไปซื้ออยู่อัน <laughs> บ่แม่นไปซื้ออยู่แถวบ้านแหละจ้าเป็นฟาร์มมันฟาร์มกุ้งจ้าพี่น้องเอาสดๆเลยเด้อเนี่ย
ตัวเป็นๆเลยครับ
อ๋ออันนี้ก็เดียงดีๆเนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยมาแซ่บๆนัวๆคำใหญ่ๆไปนำกันเลยจ้า
ครับผมมาแซ่บๆไปนำกันครับผม
หยิบโซดาได้จ้ะพี่น้องนี่โซดาก็เตรียมมาอย่างดีแล้วนะคะ โซดาใส่ถ้วยเฮาก็สิเอาหัวกุ้งออกแล้วเฮาก็จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ะพี่น้องนี่เฮ็ดจังซี่หักหัวออกเลย จ้าหัวมันว่างมันนี่ก็ได้พี่น้องแกะหัวออกแล้วนะคะ สมัครแม่นึงจ้ะพี่น้อง
น้ำจิ้มครับผมแตงครับผม
กุ้งแม่น้ำนี่แหละจ้าเออตั้งแล้วตั้งเลยจ้ะพี่น้อง
แซ่บอยู่ครับผมกุ้งสด
กุ้งสดได้จ้ะพี่น้องมันยังดิ่นอยู่ตอนเอามาจ้ะ
เอามาตัวเป็นๆเลยครับ
แซ่บอยู่เนาะ
แซ่บอยู่ครับ
กินสดๆมันแซ่บพี่น้อง บักแตงบ้างก่อนคุณจ้า กินจังซี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะมันค่อยแซ่บสะใจ น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่เพิ่นแถมมานำเด้อจ้า
บ่ได้เฮ็ดเองครับผมมาแถม
เพราะว่าเพิ่นเฮาซื้อกุ้งเพิ่น
ครับบ่ได้แถม
เพิ่นก็แถม
แถมน้ำจิ้มพร้อมครับผม
พี่น้องเป็นตาแซ่บบ่จ้า กินกุ้งแล้วแอปเปิลก็สิไปขายลูกชิ้นต่อพี่น้อง
ขายลูกชิ้นไก่ย่างเก่าแหละครับ
หัวมันนี่เฮาเอาไว้จะต้มกินก็ได้พี่น้องต้มยำเนาะมื้อแลงแอปเปิลก็สิต้มยำสู่นายเตยกินจ้ะต้มยำหัวกุ้ง
ครับผม
แซ่บๆ น้ำจิ้มแบบแซ่บๆพี่น้องเพิ่นเฮ็ด
น้ำจิ้มแซ่บอยู่ครับผมน้ำจิ้มแซ่บอยู่
เนาะน้ำจิ้มเพิ่นก็เฮ็ดแซ่บ
พอดีอยู่ครับ
พี่น้องตัวใหญ่ๆ
บ่ใช่ว่าตัวน้อยปานใดครับพี่น้องตัวใหญ่เติบ
ไปฮอดจ้ะพี่น้องเพิ่นบอกว่าจังใดก็เธอ
ว่าสิเบิดแล้วครับ
สิหมดแล้วเพิ่นอันนี้ไว้ถ้ากินเองก็ได้ขอซื้อเพิ่นจ้ะพี่น้อง
ขอ ซื้อเพิ่นซื้อครับผมอย่าไปบ่ทัน
เก็บไปบ่ทันเกือบแบบ เพิ่นสิเอามาใหม่อยู่จ้ะเพิ่นว่า
ผมว่ามื้ออื่นว่าซั่นจะสามารถ
มันค่อยสดเนาะพี่น้องไปกินจังซี่มันค่อยแซ่บแกะกุ้งแบบฟ้าวๆเลยค่ะพี่น้อง แซ่บบ่คุณ
แซ่บอยู่ครับ
แซ่บเนาะอีดี
ครับแซ่บอีหลีสดกุ้งสดครับพี่น้องไม่ได้แซ่บครับผม
อะไรมา ดัง
แซ่บเนาะ
ครับ
อืม
ครับพี่น้อง เนี่ย
แมงหมี่ก็หลายๆพี่น้อง
ก็แมงหมี่ทั้งแมงวันครับผม
กินเสร็จก็สิเอากุ้งไปแช่ตู้เย็นไว้จ้ะพี่น้องหัวมัน
ก็จะต้มกินมื้อแลงครับ
ว่าจะต้มมื้อแลงต้มยำจ้ะ ต้มยำน้ำข้นบ่เธอ
ครับ
ต้มยำน้ำข้น
ต้มยำน้ำข้น
เขาก็ซื้อนมมาใส่
ซื้อนม
นมอันนั้น นมจืดบ่นมกระป๋องอันนั้น
นมข้นนะไหมเธอนมจืดนมจืดนมข้น
อ๋อที่มันเป็นอันนั้นเนาะ
ครับ
มันก็แซ่บ คำใหญ่ๆไปด้วยกันเลยจ้ะพี่น้อง
น้ำจิ้มก็แซ่บครับอยู่ครับพี่น้องมันจะแซ่บเป็นน้ำจิ้ม
อืมเนาะ
ครับ หมกแตงครับ เนี่ยก็นุ่มดีอยู่ครับกุ้ง กุ้งสด
เนื้อลายเนื้อ
เนี่ยลายเนี่ยนุ่มดีอยู่ครับ
แอปเปิลก็อยากกินอันนั้นอยู่พี่น้องแซลมอนไหมจ้า แต่มันก็หาซื้อยากยากพี่น้อง บ้านแอปเปิลก็อยู่ไกล
แต่ห้องเฮามันบ่แม่นจะมันอยู่ไกลตลาดครับผม
บ้านแอปเปิลอยู่ไกลตลาดแฮงพี่น้อง เดี๋ยวแถวบ้านเพิ่นก็บ่เอามาขายแม่จ้า มันก็เลยหายากเด้อ เดี๋ยวแอปเปิลก็สิพยายามไปหามาให้กินสู่พี่น้องเบิ่งเด้อจ้าเด้อ อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อจ้า ผักใส่เยอะๆ เธอกินผักเข้าไป กินผักหลายๆ สะระแหน่ม่วนใส่เลยจ้านะพี่น้องอะ จะแซ่บป่ะพี่น้อง
ครับนี่ครับตัวกุ้ง แซ่บอีหลีครับพี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่ครับ แซ่บอยู่ครับ
ขออนุญาตเด้อจ้า ถ้ามัก เป็นหวัดจ้ะพี่น้อง อากาศเปลี่ยน
อากาศเปลี่ยน เพราะว่าแกเปิ้นแล้วก็คือคนแพ้อากาศครับผม
แพ้อากาศแพ้ฝุ่นไหมพี่น้อง
ถืกฝุ่นถืก
ถืกฝุ่นบ่ได้จามเลย
บ่ได้จามจริงๆ คนแพ้อากาศแพ้ฝุ่น มีแต่แพ้แล้วบ่ชนะจักเทื่อครับ
จ้าจ้า
แพ้อยู่ตลอดครับผม
จ้าจ้า พี่น้อง เดี๋ยวตัวสุดท้าย ครับ มันน่าเตยแล้วกินซะพี่น้อง กินผักให้หมดด้วยนะคุณ
ครับ
เอ๊ะ กินผักสู้พี่น้องเบิ่งให้หมด ผักสะระแหน่ ม้วนใส่เลยจ้ะ อยากกินอันนั้นสู่พี่น้องเบิ่งอยู่จ้ะ อีหยังก็ ไข่ห้างๆ บ่
ห้างๆ
เดี๋ยวลองเข้าไปสั่งเบิ่งก่อนจ้ะ อ๋อ แซ่บเนาะ น้ำจิ้มเพิ่นก็แซ่บจ้ะ
ครับ
อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง
ครับผม อิ่มแล้วครับผม
โอเคจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอปเปิลชาแนลกับนายเตย เพื่อได้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปในเด้อจ้า และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆ ไปของแอปเปิลชาแนลนะคะ สวัสดีจ้าพี่น้อง
ครับผม สวัสดีครับผม ครับ
บ๊ายบาย